คือกลยุทธ์คนสำหรับคนที่ถือระยะยาว ย่อ L
ย่อ
ย่อ buy ไป ยังไงก็ยังไงก็หลุดเหมือนเหมือนพี่เอื้อมอ่ะ อยู่ที่ว่าพี่เอื้อมอ่ะจะจะจะสามารถทนดอดาวได้สักประมาณสามสิบเหรียญตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้อาจารย์พี่ตั้ง stop loss ไว้แล้วพี่กลัว
<laughs> เออ
อาจารย์ต้องดูเต็มสั้นว่ามีเด้งอีกปะ
อ่า อ่า อันนี้ อันนี้คือไอเดียของ time frame สี่ชั่วโมง อ่า อันนี้คือ time ไอเดียของ time frame สี่ชั่วโมง ทีนี้มาดู
อาจารย์แต่ time frame สั้นน่ะมัน oversold หมดแล้ว
อืม ก็อาจอาจจะดีดอาจจะดีดสู้ได้สักเที่ยวหนึ่ง
อ่ะ งั้นดูหนึ่งชั่วโมงเด
เออ อ่ะ
อ่ะ
หนึ่ง
ดูนะ
อ่ะอ่ะ
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็
ารย์ครับ อาจารย์ครับ
ครับ
oversold แล้ว
ขอขออนุญาตถามนิดนึงได้ไหมครับ
ครับผม
คือเมื่อวันศุกร์อะครับถ้าเราดูรอบ Sto ของหนึ่งชั่วโมงอะอาจารย์ที่มัน
อือฮึ
ที่มันดีดไปดีดมาดีดไปดีดมานั่นนะครับ เอ่อเรามองว่าการลงชุดเนี้ยมันเป็น bear div ได้ไหมอาจารย์ของ Sto รอบสุดท้ายอะครับ
อ๋อ ของ Sto รอบสุดท้าย ต้องแสดงว่าต้องไปย่อยใน time frame เล็กนะ อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าผมผมอะลองลองวัดดูอาจารย์พอวัดชุด
คือราคา ไฮ
bear div อะที่มันลงไปจบเมื่อวันศุกร์อะมันเป็นร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดพอดีเลยครับ
ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดพอดี อ่า คิดว่า เออ ผมก็คิดว่าแบบนั้นแหละ ผมคิดว่าน่าจะถึงแหละ ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของชุด ไม่ ไม่ ไม่ใช่ คือเวลาเราวัด อ่า อ๋อ ใช่ใช่ใช่ พี่เล็ก อย่างนี้ อย่างนี้ ตรงนี้ อย่างเงี้ยปึ๊ก
อ่าใช่ครับจากตรงนั้นนะครับ นั่น
อ่าเนี่ย
สามเจ็ดไม่
แหละฮะอาจารย์
เอ
อ๋อสี่สอง
อ สี่สองนี่นี่ ก็คือขาด ขาดนิดเดียว ขาดนิดเดียว เออ ได้ได้พี่
อืม
แต่ว่า อืม ผมว่ามันยังไม่จบ cycle ของมันนะ
เอาอีกยังไม่จบอีก
หมายความว่าหมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไง อันนี้ อันนี้
<laughs>
<laughs> อ่า อ่าคราวนี้คราวนี้
Sto เหมือนมันยังไม่ overbought นะอาจารย์หนึ่งชั่วโมง
เออ ใช่ อ่า อ่า เดี๋ยวไปดู ไปดูกราฟอย่างนี้แล้วกัน อ่ะ ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
มันเด้งมันไม่เด้ง
ใน ใน ในหนึ่ง ในกราฟของหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เรามองว่า ไอ้ ไอ้การที่มันทิ้งตัวขึ้นไปชุดเนี้ย จาก จากตรงเนี้ย จุด จุดที่มัน confirm ว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นขาลงแน่ๆ คือหนึ่ง มัน confirm หลุดตรงนี้
อืม
ตรงนี้ ตรงนี้ ก็คืออะไรฮะ A B C D ก็คือหลุดขา D แล้วก็เป็น E เป็น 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 ending diagonal ซึ่งซึ่ง
อือฮึ
ไอ้ A เนี่ย จุดเริ่มต้นของมันน่ะ อยู่ตรงไหน
ending
อยู่ตรงไหน
โอ้โห ending อยู่ตรงโน้นเลย
เนี่ย A อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้
อยู่นี่เออ
หรืออยู่ตรงนี้ เออ
ข้างล่าง
วะ
มันมีสอง มันมีสอง
ฮะ
มันมีสองไอเดียว่า เอ๊ะ มันอยู่ตรงนี้ หรืออยู่ตรงนี้ ถ้ามันอยู่ตรงเนี้ย ก็มอง มองอย่างน้อยนะ completely
สามเจ็ด
แน่ๆ ก็คือ หนึ่ง หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่งเหรอ
อ่าหนึ่งแปดสี่หนึ่ง เนี่ยตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้ หนึ่งแปดสี่หนึ่งจุด x แต่ แต่ถ้ามันคือตรงนี้ ยังไงมันก็ต้องลงมา completely retracement ที่ฐาน
เออ
อ่า ถามว่า
แล้วมันตรงไหนเนี่ยอาจารย์
อาจารย์
อ่า
อาจารย์วัดวัดไอหัวเมื่อกี้อะ ตอนนี้มันแตะร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดแล้วสองหกเอ็ดจุดแปดอยู่ไหนอ่ะ
อ่า เดี๋ยวลองวัดให้ดู อ่า นี่นะ ฐาน ฐานตรงนี้นะ ผมมองให้ตรงนี้ ตรงนี้
อ่า
หนึ่งแปดสองสอง ฐานมองที่หนึ่งแปดสองสองเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้การที่มันลงมาอย่างนี้ แล้วก็มีการดีด rebound สู้ ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันดีด rebound สู้ขึ้นมา หกสิบเอ็ดจุดแปด แต่ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมอ่าไม่เกินไม่เกิน
เออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปุ๊บ
มันลงมาร้อยสามสิบแปดจุดสองแล้วเนี่ย
sideway ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย sideway นิ่งหน่องนิ่งหน่อง แล้วก็
อืม
ในชุดของการนิ่งหน่องเองเนี่ยเฮ้ยถ้าเรามองว่าในชุดนี้เป็นเป็น cycle ของขา C อ่ะพี่นึกพี่นึกไอเดียก่อนนะพี่นึกไอเดียก่อนนะไอ้นี้เป็นปลายคลื่นของ
อืม อืม
wave สามถูกไหมเป็นสาม
ครับ
ครับ
เป็น สาม เอ็กซ์ ในในชุดย่อยของมันในชุดย่อยของมันไอ้ตัวเนี้ยที่ลงมาเป็นขา A ใช่ไหมไอ้เนี้ยดีด rebound ขึ้นมาเป็นขา B แล้วก็ไอ้การถ้าทิ้งไอ้การถ้าทิ้งตัวเป็นขา C ไอ้ไอ้ขา C โซนเนี้ยมันทิ้งเป็นเป็น impulse ล่ะ ถ้ามันทิ้งเป็น impulse มันเล่นอะไร ดูนะ ดูนะ ลองดูเป็นไอเดียนะ
อืม
อาจจะลงมาเป็นอะไรฮะ ลงมาเป็นหนึ่งตรงนี้
อืม
แล้วก็อะไรฮะ A B C แบบนี้ไหม
อืม จบสอง
จบสองตรงนี้ แล้วก็ทิ้งตรงนี้เป็นอะไรฮะ
อืม
เป็นสามไหม
สาม
อ่า เป็นสาม แล้วก็เดี๋ยวจะดีด rebound เป็นอะไรฮะ เป็นสี่ไหม
เป็นสี่
อ่า แล้วก็ค่อยลงไปหาเป้าล่างเป็นอะไรฮะ เป็นห้าเพื่อให้จบ C แล้วก็ขึ้น wave ห้าจบ wave สี่ตรงนี้
ก็ได้อยู่นะ
อ่า เนี่ยจบ wave สี่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปเป็น wave ห้าแถวแถว target ข้างบนหนึ่งเก้าศูนย์สอง หนึ่งเก้าศูนย์หกโดยประมาณ
อืม
อ่า เพราะนั้น เพราะนั้นถามว่า
กูฟังเสิร์ชอยู่อ่ะ
ถาม อ่าฮะ เพราะฉะนั้นถามว่าเราจะเล่นหน้าไหนได้เปรียบ
ต้องปิดไมค์แล้วนะต้องปิดไมค์หน่อย
พี่พี่เอพี่พี่เอฝากปิดไมค์หน่อยพี่
เออต้องดูนะคะเด้งออกไปแล้วกลับเข้ามาใหม่ต้องปิดด้วย
อ่า อ่ะ ถามถามว่าถามว่าการเล่นชุดนี้เราเราจะเล่นยังหน้าไหนได้เปรียบ เออ เด้ง sell เด้ง sell ได้เปรียบ
อืมเพราะเพราะว่ามัน
เด้ง short
ใช่โมเมนตัมมันมาครับ
มีห้าอีกขาหนึ่ง
อือฮึ
ต้องเด้งเด้ง short ก่อนเพราะว่ามีขาหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
ใช่ฮะ
อืมมีห้าอีกขา
เด้ง short ได้เปรียบ ก็คือมีสิทธิ์หลุดหลุด low ตรงนี้ต่อเนี่ย ก็คือแต่ว่าเล่นรอบ rebound ขึ้นมาก่อน อาจจะเล่น rebound ของขาสี่เพื่อเพื่อลงมาเล่นขาห้าในอาจจะเป็น
อืม
time frame ย่อยนะไอชุดที่เล่นกันทั้งหมดเนี่ยไอชุดนี้ทั้งก้อนเนี่ยเราอาจจะอยู่ขา C แล้วนะขา C of สี่นะขา C of สี่ซึ่งให้ให้มองว่าเฮ้ยถ้ามันเล่นถ้ามันเล่นเป็น
อืม
impulse เนี่ยไอไอไอสามไอสาม x ตรงเนี้ยมันถึงเป้าของมันหรือยัง
อืม
อ่ะลองดูดิ
เออจานวัดดู
อ่ะลองดูดิอ่ะลองย่อยไปที่ time frame สิบห้านาที
โอเค
อ่าย่อยไปที่สิบห้านาทีเดี๋ยวขอลบออกไปก่อนอ่ะ mark mark ราคาโซนบนก่อน ราคาโซนบนคือตรงนี้ แล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยเรามองตรงไหนหนึ่งตรงนี้ไหมอ่าหรือหนึ่งตรงนี้อ่าหักดูให้ให้ดูรอบให้ดูรอบให้ดูรอบ
หนึ่งทางซ้ายอ่ะ
oversold แล้วกันอ่า high แรกอยู่ตรงไหน high แรกอยู่ตรงนี้ ลงมาลงมาปักปักเห็นไหมเนี่ยปักปักใช่ไหมแล้วก็อะไรตบหลุดถูกไหมตบหลุดเสร็จอะไร
อืม อืม
overbought ไม่ผ่าน high ปั้งปั้งจบตรงนี้
อาร์เอสไอ
จบตรงนี้ อ่าจบตรง
การอาร์ เอส ไอ oversold ไหมอ่ะ
อาร์ เอส ไอ oversold ด้วยตรงนี้เห็นไหมอาจจะ
จิ้ม
อืม
เป็นหนึ่ง
เหรอ
จิ้มน่าจะจิ้มนะ
เหมือนไม่จิ้มเมื่ออาจารย์
เดี๋ยวนะ น่าจะจิ้มนะ นิดนิดหนึ่งไม่จิ้มไม่จิ้มไม่ถึง ไม่ถึง แต่ให้ดูว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ low ตรงเนี้ย
อืม
มันมีสัญญาณอยู่ มันมีสัญญาณว่ามันจบรอบของมันอยู่ ถามว่าสัญญาณมันคืออะไร อ่ะ มีใครบอกได้มั้ง
มันคือบูได
ใช่พี่ มันมี bull div ของ divergence ตรงนี้อยู่ อ่า แล้วก็ แล้วก็เป็นสัญญาณที่มันมาถึงเป้าของมันไหมอ่ะหนึ่ง หัวแรกก็คือตรงนี้ เห็นไหม
อืมสองร้อย
อ่า เนี่ย มาถึง มาถึง ก็คือมาถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ตีว่ามัน มัน
อืม
มันถึงร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดละตีว่ามันถึงร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดแล้วก็มาเล่นถึงระดับสองร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะโอเค ก็คือได้เป้า ได้เป้าดีกรีได้ได้ target ของมันแหละ ได้ target ของมัน แล้วก็การลงชุดนี้ปุ๊บ ตรงเนี้ยมันดีด overbought ไม่ผ่าน high แล้วก็มันมีหัวขาลง ถามว่า เอ๊ะตรงนี้มันก็ เออมันมันมันถึง
จบเอได้นะ
เออมันถามว่ามันถึงเป้าของมันไหมเออไม่ถึงเออมัน มันมาถึงประมาณร้อยสามสิบแปดจุดสองของชุดนี้ เพราะฉะนั้น
อืม
ก็เลยมองว่า เอ๊ะตรงเนี้ยอาจจะเป็นขาหนึ่งอ่า ขาหนึ่ง แล้วก็ไอ้ที่เล่นกันตรงนี้อาจจะเป็นตรงนี้นะ อาจจะเป็น A ก็ได้
อืม
แล้วก็ลงมาเป็นอะไรฮะ เป็น B ก็ได้ เป็นอะไรฮะ เป็น C ก็ได้ แล้วก็เป็นอะไรฮะ เป็น D ก็ได้ แล้วก็ปั้งตรงนี้เป็นอะไรฮะ เป็น E
อืม จบสอง
อ่า จบสองนี่จบสองในรูปแบบของ
เป็น triangle
จบสองในรูปแบบของ triangle
expanding
อ่า เป็น expanding triangle จบสองตรงนี้
เอาก็ร่วงแรงดิ
อ่า พอจบสองพอจบสองตรงนี้ปุ๊บ มันก็เลยอะไรฮะ ทิ้งตัว ทิ้งตัวลงมา
ปูด
หลุด แล้วก็หลุดเป็นการเล่นเล่นหลุด trend line เป็นการเล่นหลุด trend line ชุดนี้ด้วย ถามว่าเป้าทางนั้นทางนั้นเมื่อเราได้ไอเดียแบบนี้แล้วไอ้ไอ้เป้าไอ้เป้าในการลงของมันชุดเนี้ยลงไปถึงเท่าไหร่
อืม อืม
อ่ะลองยิง
เออ
ลองยิงลองยิงเป้า
อ่ะอ่ะ
projection จากตรงนี้
โอเค
ไปตรงนี้ นั่นแหละหนึ่งแปดสามเก้าพี่ ยังไม่ถึง
โอเค
ไอ้ชุดเนี้ยยังไม่ถึง target
เข้าใจละ
คิดว่า เนี่ย คิดว่ามาถึงนี้แฮะหนึ่งแปดสี่เก้าใช่ไหม
อืม
พรุ่งนี้เช้าเปิดมาปุ๊บตอนเช้าเลยนะ
อืม
ตอนที่พวกยังนอนอยู่อะ
อืม
ตอนที่พวกยังนอนอยู่อะเออ
เอาแยะ
มันจะลงมาอย่างนี้ ปั้งถึง target ปุ๊บ แล้วก็อะไรฮะ divergence เกิด แล้วก็ดีด rebound
เด้งสี่
เด้งเด้งของ wave สี่
อืม
อ่า แล้วก็ค่อยลง wave ห้าซึ่งให้ระวังว่าไอ้ wave สี่ที่มันดีดเนี่ย อาจจะดีดเลยกลับไปเลย
ก็ได้อยู่นะ
นึกออกไหม อ่าได้อยู่คือถ้า
จบสี่เหรอ
จบอ่ะฮะ
ไอ้จบ
ก็คือจบขา C of สี่ตรงนี้เลย
เออ
อ่า
จบสี่กับสี่
อ่าฮะหรือหรือหรือในไอเดียที่ว่าเฮ้ยถ้ามันถ้ามันลงมาตรงนี้ปุ๊บลงมาเป็นสามแล้วก็ดีดปักปักตรงเนี้ยมามาแถวโซน
โอเค
พี พี โซนนี้หรืออาจจะเป็นพี
อ่า
พี โซนนี้ เพื่อจบสี่อ่าแล้วก็ทิ้งตัวอีกขาหนึ่งลงหลุด
อ่า
new low เพื่อเป็น wave ห้าอ่าตรงนี้ก็ได้
อาจารย์อย่างนี้พี่ก็โดนกิน stop loss ฟรีสิเนี่ย
เออ <laughs> ดูหน้างานดูหน้างานพี่ดูหน้างาน
เดี๋ยวนะครับอาจารย์
อือฮึ
เอ่อถ้าถ้าเอ่อมองว่าเดี๋ยวอาจจะมีการ rebound ขึ้นสี่เพื่อลงห้าอันนี้คือห้า off สี่ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ฮะเป็นเป็นห้า of สี่ of สี่
อ๋อโอเคครับ
อ่าฮะ
อืม
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไอ้เป้าเป้าล่างเป้าล่างเลยที่ที่บอกไว้ก็คือหนึ่งแปดสามเก้ากับหนึ่งแปดสามสามยังไงก็อาจจะได้เห็นอ่าแล้วก็ถ้าแบบลึกเลยก็คือแบบเนี่ย
ด้วย อุ้ย
เนี่ยเห็นไหม cluster ไหม <laughs> มันมี cluster อยู่
แปด
เออ ใช่หนึ่งแปดศูนย์เก้ามันเป็นหัวไอ้หัวนั่นแหละ
เออหนึ่งแปดศูนย์เก้า
หัวขาหัวขาขึ้น
เออ
อาร์ เอส ไอ อาจารย์ขอโทษนะ แล้วถ้าสามเนี่ย มันมันไม่ถึงร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดได้ไหม คือตรงเนี้ยจบละ
อ่าถ้ามองเป็นสามถ้า
หนึ่งแปดสี่หนึ่งอ่ะเป็นร้อยสามสิบแปดจุดสองได้ไหม
ถ้า ได้แต่ว่าพี่ต้องดูตรงนี้ว่ามันเก็บของแบบไหนเห็นไหม
ก็มันเป็น tri มันเป็น expanding triangle
เออแต่พอมันเป็น expanding triangle น่ะมันควรที่จะลงแรง
เออ ก็ใช่ดิ
ใช่มันควรที่จะลงแรงซึ่งซึ่งคือแบบเนี้ยเนี่ยคือลงแรงถูกไหมเนี่ยคือลงแรงแต่มันไม่ควรที่จะจบแค่นี้
เออ อ่ะ
<laughs> มันต้องมี
อ๋ออาจารย์ว่าถ้าเป็น expanding มันต้องมากกว่านี้
เออ
แต่มัน
ใช่
ร้อยหก
oversold แล้วนะอาจารย์ลองดูนะ
<laughs> อย่างนี้อย่างนี้พี่เอื้อมผมให้ไอเดียแบบนี้นะผมให้ไอเดียแบบนี้หนึ่งอ่าเรามองวัดเรามองวัดหัวหัวขาหัวขาเอ่อนี่ oversold นะตรงนี้นะ oversold ตรงนี้นะในในใน oversold ของ
อ่า
อาร์ เอส ไอ เองเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก้อนใหญ่ถูกไหมยังไงยังไงชุดเนี้ยถ้ามันเล่นเล่นเป็น
อือฮึ ค่ะ
M pattern แบบเนี้ย M pattern แบบเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีการค้างดีดขึ้นมาเที่ยวหนึ่งแต่ถามว่ามันจะเป็นการ confirm เมื่อไหร่เออเมื่อไหร่มันจะ confirm ว่าเฮ้ยมันจะมันจะดีดขึ้นก่อนอ่ะหนึ่งเรากางชุดนี้มองหา low ดิมองหา low ล่าสุดเลยอยู่ตรงไหน
อืม
อ่ะ low ล่าสุดอยู่แท่งไหน
สิบสามอะครับ
นั่นแหละ
นี่แท่งนี้
หนึ่งแปดสี่หนึ่ง
นี่แท่งนี้ถูกไหม
หนึ่งแปดสี่สาม
ใช่
ถูก
เนี่ยแท่งนี้ low ก่อนหน้า low ก่อนหน้าอยู่ตรงไหนอยู่แท่งนี้ถูกไหม
มีแท่งที่มีหนึ่งแปดสี่สาม
อือฮึ
ถามว่ามันจะ confirm ว่ามันจะขึ้นไปข้างบนมันต้องเบรกโซนนี้
ถูก มันต้องเบรกไอ้หัวนั่นแหละ
ลึกไหม
อืม
สิบห้าเหรียญ
ลึกโอ้ยหลายตังค์อยู่
ลึก ลึกเพราะฉะนั้นการที่มันจะเอาอ่า break pattern เพื่อขึ้นไปได้อะอย่างน้อยนะตบหลุด low ก่อน อ่า
อืม
ตบให้หลุด low ก่อน ตบหลุด low เสร็จ แล้วก็อะไรฮะทำเนื้อเทียนหรือทำไส้เทียนเป็นนี้อย่างนี้ทำเหมือนเป็นแท่งกลับตัว
ทิ้งไส้ใช่ไหมครับ
อ่าแล้ว ใช่ฮะทิ้งไส้ แล้วก็ค่อยขึ้นไป แล้วก็มองหาโซนซ้ายมือว่า
โอเค
high มันอยู่ตรงไหน ถ้ามันเบรกนั่นแหละเข้าไปเลย แล้วก็วางออเดอร์ stop loss ตรงนี้
โอเค
เออ
ดูดูดูแท่งเทียนด้วย
ดูแท่งเทียนเออ
หนึ่งแปดห้าศูนย์เนาะ
ยังไง เมื่อวานเมื่อเมื่อวันศุกร์อะที่ผมที่เมื่อวันศุกร์อะที่ผมบอกว่าอ่าบิบิตคอยอะมันมันกลับตัวแล้วนะ
เป็นเขียวสอง
ใครเข้าก็ตรงแถวแถวสักห้าหมื่นเจ็ดใช่ไหมแถวแถวนั้นอ่ะ ก็คือมันไปถึงห้าหมื่นเก้านะสองพันเหรียญนะ ถ้าคนเล่นนะ
อืม
เออ คือคือมัน confirm นั่นแหละใช้ใช้ไอเดียที่ผมสอนนั่นแหละว่าเออเนี่ยมันเป็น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  pattern การกลับตัวที่ที่แนวรับ
เนาะมีจุดพี
ที่แนวรับ
ที อยู่ซ้ายด้วยถ้ามันเด้งมาแค่แค่นั้นแหละ
อืม อืม
นั่นแหละ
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 นั่นแหละมันนี่นี่คือมันเด้งมาหาโซน พี พี อะแหละเนี่ยหนึ่งแปดสี่เก้าแล้วผมคิดว่ายังไงมันก็อาจจะลงต่อแหละชุดนี้อาจลงลงไปหาสักหนึ่งแปด
อืม สามเก้า
หนึ่งแปดสามเก้าแล้วกันเอ่อมองมองโซนหนึ่งแปดสามเก้าแต่ถามว่าเฮ้ยถ้าพรุ่งนี้
ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด
ถ้าพรุ่งนี้มันพลิกโผล่ะเออถ้าพรุ่งนี้มันพลิกโผก็คือมองแท่งเทียนกลับตัวไว้แล้วกัน
ครับ
อ่าฮะมองแท่งเทียนกลับตัว แต่ว่าถามว่าไอ้แท่งเทียนกลับตัวชุดเนี้ยมันจะเกิดก็คือต่อเมื่อเมื่อไหร่ก็คือต้องเบรกตรงเนี้ยหนึ่งแปดหกศูนย์ซึ่ง
ต้องเบรก
โหโคตรลึกเลย
อืม
อืมโคตรลึกเลย อ่ะก็ประมาณประมาณนี้
อืม โอเค
เพราะฉะนั้นแผนการเทรดพรุ่งนี้ถ้าถามว่าคนคนเล่น time frame ไหน คือจริงๆ ผมอยากให้เล่น time frame หนึ่งชั่วโมง เราจะได้ไม่ไม่พะวง ถึงแม้ว่ามันจะสวิงฟกฟักฟกฟัก แต่ว่าคนทนคนที่กินรอบสั้นน่ะ ก็กินไปเลยเล่น สิบห้า นาที กินรอบสั้น กินรอบไวไป แต่คนที่ว่าจะ run trend ยาวๆอ่ะตามที่ผมว่าเนี่ยก็คือใครได้ของแถวๆโซนนี้
เนาะ
ใช้โซนนี้เป็นแนว stop loss แล้วก็ run ยาวๆดูซิว่าเราจะไปได้ถึงไหน เพื่อจะสร้าง mindset ในการ
สุด
run trend เมื่อถ้าเราไม่ฝึก mindset ในการ run trend ผมก็ฝึกนะพี่ ผมไม่ใช่ไม่ฝึก แต่ว่าฝึก lot lot แบบสนุกสนุกอ่ะนึกออกไหมหลอตแบบว่าหลอตแบบ
อืม
ศูนย์จุดศูนย์สอง อะไรแบบเนี้ย ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์
อืม
ศูนย์จุดศูนย์ห้า อะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องเยอะ แต่ว่ามันเป็นการฝึก mindset ในการ run trend ถ้าเราไม่เคยฝึก เราจะไม่มีความรู้สึกว่า เราจะไม่เคยสัมผัสความรู้สึกอะไรนะ ของการ run trend
มันฟินอาจารย์ มันฟิน มันฟิน
เออ มันไม่ มัน มันจะไม่มี feel นั้น เหมือน เหมือนคนที่ว่า เอ้ย เหมือน เหมือน ถ้า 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 ถ้าเราเคยเห็นเด็กที่มันยากจนใช่ไหม เขากิน เขากินอะไร กิน กินข้าว แล้วก็กินอะไรนะ ข้าวผสมกับน้ำผสมเกลือ แล้วก็กินแทะกระดูกไก่เล่นน่ะ เขากินแบบนั้นทุกวันจนว่า เขารู้สึกถึงความลำบากใช่ไหม แต่ แต่วันหนึ่งวันใดที่เขาได้กินเนื้ออะพี่ แม่งมันโคตรฟินอ่ะ
โอ้อาจารย์อาจารย์อาจารย์ยกตัวอย่างซะพี่แบบโอ้โห
run
น้ำเหมือนเกลือกระดูก
ไม่ run run trend ทองเนี่ยนะมันไม่นานนะแค่สอง
ไก่
เออ
เต็มที่เลยที่เคยดูอะสองสามเดือนนะไม่ไม่นานหรอก
อืม
โอ้สองสามเดือนนั่นก็นานมากนะ
<laughs>
ถ้าถ้าไปเจอ run trend หุ้นนะโอ้โหครึ่งปีแล้วนะ
เออ
ใช้วิธีอย่างนี้ก็ได้ครับ
มันนานกว่านั้น
ผมอือฮึ
อาจารย์ ที่ที่ผมใช้รอบนี้ก็คือว่าเอ่อผมเข้าไปน่าจะประมาณ ศูนย์จุดห้า ล็อตนะครับ ทั้งหมดที่เข้าไปครับ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ผมแบ่งเก็บมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจารย์
อืม ก็อย่างน้อย
อืมแล้วก็เหลือไว้แค่นั้นแหละครับ
คือ คือ mindset หนึ่ง mindset ในการ run trend ของเราจะมีจะเกิดขึ้นได้คืออะไรฮะ เราต้องเห็น เห็นเงินสดระหว่างทาง ถูกไหม
ต้องเห็น
อืม
เห็นนะ
cash flow ครับ
ต้องเห็น cash flow ระหว่างทาง ถ้าเราไม่เห็น cash flow ระหว่างทางนะ มันจะเครียด มันจะเครียด อ่ะก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะ เดี๋ยวมาดูแผนทองคำ อ่า ต่อจากแผนเมื่อคืนที่คุยที่คุยกันเนาะของ อ่ากลุ่มนักเรียนเนาะ ก็ อ่า เมื่อคืนก็ก็วิ่งวิ่งมาตามแผนละในในมุมมองที่บอกว่าให้เปิดกราฟของ time frame สิบห้า นาที แล้วคิดว่าไอ้ชุดเนี้ยน่าจะมีการเล่นแน่ เล่นเล่นตรงอะไรฮะ ก็คือมีการลากตบก่อน อ่ะอย่างนี้ ก็คือราคาจะมีการ ดีดตัวลงมาก่อนเพื่ออะไรฮะ เพื่อทำ divergence อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ลงมาถึงเป้า target ข้างล่างแถวๆหนึ่งแปดสามเก้าอ่า แล้วก็เราจะ L กันตรงนี้แหละ เราจะเราจะอ่า buy buy กันโซนนี้ เพื่ออะไรเพื่ออะไรฮะ เพื่อทำกำไรโซนบนขึ้นไป แล้วก็ตอนนี้กราฟก็ อ่าในมุมมองในมุมมองของการลงชุดนี้มองว่าไอ้ตรงนี้คือหนึ่งขาที่หนึ่งของขา C นะ ของขา C of C มองว่าไอ้ตรงนี้ลงมาเป็นขาที่หนึ่งแล้วก็อะไรฮะ เด้งเป็น A ใช่ไหม อ่า แล้วก็อะไร B อะไรนะเมื่อคืนเมื่อคืนจำไม่ได้ละ อ่าหนึ่งใช่ไหมแล้วก็อ่าขึ้นมาเป็นขา รู้สึกจะเป็น triangle อย่างนี้ อ่าเป็น A B C D แล้วก็ E อย่างนี้อ่าจบสองตรงนี้ อ่าแล้วก็ทิ้งตัวด้วย wave สามซึ่งในไอเดียของ wave สามเนี่ยมันอาจจะมีอะไรฮะเด้งปุ๊บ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 ทำเป็นห้าขาของ wave อะไรฮะของ wave สาม เอ็กซ์ อีกทีหนึ่งข้างใน cycle ของมัน อ่าประเด็นคือณตอนนี้ไอชุดเนี้ยมันเป็นอะไรไอชุดเนี้ยไอประเด็นประเด็นคือไอตรงเนี้ยมันคืออะไร ถ้าไอตรงนี้เล่น triangle ไอชุดเนี้ยเล่น zigzag ก็ได้เล่น flat ก็ได้ แต่ถ้าตรงมุมมองตรงเนี้ยมันเล่น flat ให้ระวังว่าไอขาห้าตรงเนี้ยจะลงมาแรง ก็คือเด้งเด้งสี่ตรงนี้เพื่อเพื่อเก็บของในรูปแบบของ flat แล้วก็จะลงต่อขาห้าเพื่อให้จบ C of สี่ มันจะลงมาอีกขาหนึ่งแล้วก็เป้า target ที่มองไว้ตามที่คุยกันก็แถวๆสักหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งสามโดยประมาณ ก็อ่ะเดี๋ยวมาดูมาดูใน cycle ชุดนี้แล้วกันว่าไอ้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 ขาสี่ตรงเนี้ยมัน มันถึงไหนละ อ่ะใน time frame ของสิบห้านาทีอ่ะมาดูเดี๋ยวเดี๋ยวมาวัดชุดคลื่นชุดนี้ก่อน อ่าว่ามันถึง target หรือยัง นี่นะ อ่ะปังเห็นไหมถึง target พอดีเรียบร้อยเนาะ ประมาณนี้นี่ แต่ว่ามันเป็นการลากไส้เห็นไหมประมาณหนึ่งเอ่อ exactly ก็ประมาณสักหนึ่งหนึ่งแปดสามเก้าโดยประมาณคิดว่านะ ใช่ไหม ปึ๊ก เออพอดี มาเที่ยวพัทยาเนาะเลย เลยไม่ไม่ได้เทรดเลย แต่ว่าก็มีมีทำแผนให้เนาะ อ่าปึ๊กสองสามตรงเนี้ยเป็น divergent เกิด สาม เอ็กซ์ แล้วก็ชุดเนี้ยเป็นการ rebound ชุดนี้ rebound แล้วก็ย่อ แต่การย่อชุดนี้เป็นการย่อย่ออะไรฮะ ย่อลงมาทำ oversold ของ สิบห้า นาที โดยที่ยังไม่หลุด low ก็เลยมองว่าเป็นไอเดียของของการฟอร์มกรอบปรับฐานของชุดนี้ แต่เป็นการฟอร์มกรอบกับฐานในในขา A ย่อ B เพื่อที่จะเด้ง C อ่าเด้ง C แล้วจังหวะในการเด้ง C เนี่ยให้ระวังโซน พี พี โซนนี้ไว้ว่ามันจะเด้งขึ้นมาเล่นโซน พี พี แล้วก็จะทิ้งตัวลงต่อในขา ห้า อ่าประมาณนี้ไอเดียคือประมาณนี้แล้วก็ให้มอง time frame ของ สิบห้า นาทีไว้แล้วกัน อ่าสิบห้า นาทีไว้แล้วกันว่าถ้า สิบห้า นาที overbought overbought ถ้าไม่ผ่าน high ก็ให้ระวังการทิ้งตัวโดยโดยที่ไอขา C ของ สี่ ตรงเนี้ยจะเป็นจะเป็น C fail อ่าแต่ถ้าดีด overbought แล้วชุดนี้มีการ break high ขึ้นไปก็ให้มองมองโซนมองโซน rebound ชุดนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ไปจนถึง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด โดยประมาณ อ่ะไอเดียไอเดียประมาณนี้ไอเดียประมาณนี้ ก็ อ่าอันนี้คือของ time frame สิบห้า นาทีทีนี้ไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมง อ่าทีนี้ไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมง นี่นะ อ่า time frame หนึ่งชั่วโมงนี่คืออะไรฮะ คือที่เท่าเท่าที่เห็นก็คือ high ตรงนี้ของ N ของอ่า triangle ของของ อ่า ending diagonal ตรงนี้ อ่ะลงมาด้วยขาที่ขา A ใช่ไหมลงเป็นขา A แล้วก็ rebound ของขาขาอะไรฮะขา B ไอชุดเนี้ยกำลังลงด้วยขาอะไรลงด้วยขา C อ่าไอชุดนี้ลงด้วยขา C ในในในการลงของขา C เนี่ยมันมี cycle ของมันก็คือลงมาตรงนี้ ปั้งเห็นไหมลงมาตรงนี้ ปั้ง แล้วก็อะไร ดีด แต่การดีดชุดเนี้ยยังไม่ดีดผ่านทำ overbought ถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ cycle ที่ลงมาทั้งหมดเนี่ย คือ cycle เดียวกัน คือ cycle เดียวกันของ time frame หนึ่งชั่วโมง ก็มองว่า cycle ทั้งหมดเนี่ยคือ cycle เดียวกันของ time frame หนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นเวลาเรา action เราจะต้องเข้าไปซูมดูใน time frame ย่อยของมัน อ่าซูมดูใน time frame ย่อยของมันอ่ะทีนี้ทีนี้มาดู หากหากการ rebound ของชุดนี้ ปั้งขึ้นมาเลยฮะ ขึ้นมา overbought ให้รู้ไว้ก่อนว่าอ่ะถ้าชุดนี้ขึ้นมา overbought ยังไงที่แน่ๆ ชุดนี้เป็นการ overbought ไม่ผ่าน high แน่ๆ ก็คืออย่างงี้ฮะ ตรงนี้ overbought ตรงนี้ไม่แตะ oversold นะ ตรงนี้ไม่แตะ oversold นะ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังค้าง bought อยู่ อ่ะชุดชุด oversold ก็คือลงมาตรงนี้ แต่ว่าการ rebound ขึ้นมาตรงนี้เป็นอะไรฮะ bearish divergence เพราะนั้นมันจะมีเป้าของ bearish divergence อยู่ด้วย นั่นก็คือตรงนี้ เนี่ยประมาณนี้ อ่าร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเนี่ยก็คือมาถึงแล้วนั้นเป้าถัดไป target ถัดไปก็คือหนึ่งแปดสามเจ็ด อ่าจนถึงแนวรับข้างล่างเลยก็คือหนึ่งแปดสองแปดเพราะฉะนั้นดูกันดูแล้วกันว่าคืนนี้ถ้ามันมีการลงแรงเนี่ยอาจจะมาถึงเป้า target ข้างล่างเลย ตรงประมาณสักหนึ่งแปดหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ห้าตรงนี้ หรือโซนโซน โซนโซนตรงนี้หรือหรือมองหาโซน พี พี โซนนี้ก็ได้โซนนี้โซนนี้ อ่าหนึ่งแปดสองสองไว้ก่อนหนึ่งแปดสองสอง อ่าหรือโซนล่างเลยก็หัวหัวหัวนี้หัวนี้ อ่าหัวนี้ อ่าประมาณพันแปดประมาณพันแปดประมาณพันแปด อ่ะลองดูแล้วกัน เอ่อ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึง ของ time frame สิบ สามสิบนาที ใน time frame สามสิบนาทีเห็นไหมมันจะมี มันจะมี over อะไรเอ่ยปึ๊บ อ่าชุดนี้ชุดนี้ก็น่าจะเห็น divergence ชัดแล้วตรงนี้นี่ อ๋อสามสิบนาทีไม่ไม่ค่อยเห็นเนาะน่าจะไปอยู่ใน time frame สิบ สิบห้านาทีนั่นแหละ สิบห้านาที เออ อ่าคงเป็นการฟอร์มกรอบของชุดนี้แหละดูแลดูแล้วน่าจะเป็นการฟอร์มกรอบของชุดนี้ดังนั้นมองว่าชุดนี้เป็นการ rebound แน่ๆนะชุดนี้เป็นการ rebound แน่ๆแต่ว่า rebound จะให้จะให้ถึงไหน อันนี้ก็ต้องมาดูกัน อ่าต้องมาดูกันว่า rebound ให้ถึงไหนดังนั้นต้องใช้ใน time frame หนึ่งชั่วโมงซึ่ง time frame หนึ่งชั่วโมงนี้มันมันมันมีการ confirm การกลับตัวหรือยังต้องไปดูอ่ะ ดูซิมีการ confirm การปรับตัวหรือยัง อ่าลองดูนะลองใช้เทคนิคที่สอนไปดูเนาะ อ่ะดูแล้วกันว่าเออ แล้วก็ จะมีการกลับตัวได้ถึงเท่าไหร่เนาะแต่ว่าโดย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 เป้าหมายเราคิดว่าน่าจะ น่าจะขึ้นมาเล่นโซน พี พี ตรงนี้แหละ เนี่ยตรงนี้ประมาณหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง หรือตรงนี้หนึ่งหนึ่งไอ้หนึ่งแปดห้าหนึ่งถึงหนึ่งแปดห้าสี่โดยประมาณ อ่ะแล้วก็อ่ะแล้วก็ขึ้นมาขึ้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมหนึ่งสอง สาม x อ่ะแล้วก็ ปั้งสี่ตรงนี้โซนนี้แล้วก็อะไรฮะทิ้งตัวด้วย ขาห้ามาประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะแผนการเทรดก็ประมาณนี้ฮะลองลองเอาไปเอ่อวางแผนการเทรดสำหรับคนที่เทรดทองคำสำหรับวันนี้ดูเนาะ โอเคครับทีนี้ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ